สุดท้ายนี้ขอเวลากับคนไทยกับมิตรประเทศในการสร้างหนทางที่จะเดินไปข้างหน้าร่วมกัน ขอให้ทุกประเทศได้ร่วมเคียงข้างกับคนไทย ในการสร้างสรรค์สภาพประเทศที่เต็มไปด้วยความหวัง และความมีเสถียรภาพในประเทศ และเพื่อเสถียรภาพของอนาคตความมั่นคงทั้งภูมิภาคและประชาคมโลกอย่างยั่งยืนตลอดไป กรณีสำหรับผู้ที่เห็นต่างจากคสช.นะครับก็ไม่อยากให้ทุกคนมองข้าม การต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยโดยลืมนึกถึงความปลอดภัย การทุจริตคอร์รัปชันการบริหารงานที่ผิดพลาด และคิดถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เพื่อให้ได้ประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์บางครั้งอาจจะเร่งด่วนเกินไป ที่จะคัดค้านไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะยิ่งเมื่อกองทัพเข้ามาเกี่ยวพันกับการเมือง ขอให้ช่วยเปิดใจรับรู้ต่อความเป็นจริงของเหตุการณ์ และสภาวะแวดล้อมที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาว่าไทยนั้นจะก้าวไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ได้อย่างไร สำหรับมิตรประเทศและแนวร่วมต่างชาติก็อยากให้สังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในทางที่ดีขึ้นหลังวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หากจะกรุณาไม่เร่งโจมตีเราตามแบบของประชาธิปไตยโลกในปัจจุบันนะครับ ในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น คงต้องคำนึงถึงสัตว์ป่าด้วยนะครับเราต้องพยายามอย่างเต็มที่ที่จะแก้ปัญหาให้ลุล่วง มีปัญหาที่เกี่ยวข้องอยู่หลายมิติด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสภาวะแวดล้อมของไทยอาจจะต่างกับต่างประเทศอยู่บ้าง บางอย่างก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประยุกต์ให้เข้ากับคนไทยประเทศไทย สิ่งสำคัญประการแรกที่เราต้องคำนึงถึงคือเราจำเป็นต้องดูแลคนไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก่อนในลำดับแรก ปัญหาด้านอื่นๆก็จะลดลงไปนะครับในเรื่องของการสื่อสารและระบบโทรคมนาคมของไทยนั้น เท่าที่ทราบในขณะนี้ยังไม่มีความมั่นคงทันสมัยที่เพียงพอจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนการบริหารกิจการขององค์กรของรัฐให้สามารถรองรับการใช้คลื่นความถี่ โดยมีการบริหารจัดการที่ดีเพื่อจะมุ่งไปสู่การบริการกับประชาชนอย่างแท้จริง ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นการศึกษาหาวิธีการที่ดีที่สุดในระยะต่อไป ในเรื่องของการปรับปรุงภาษีทั้งระบบนั้นกำลังอยู่ในขั้นการศึกษาและหาวิธีการ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ที่เสียภาษีทั้งนิติบุคคลผู้ประกอบการและอื่นๆอีกมากเพื่อเป็นการยกระดับให้คนไทยทุกคนมีรายได้ที่ดีขึ้น รัฐสามารถดูแลเรื่องสวัสดิการของคนไทยได้อย่างเป็นธรรมได้ทั่วถึง เรื่องพลังงานทั้งน้ำมันแก๊สไฟฟ้าพลังงานทดแทนและอื่นๆก็ยังอยู่ในขั้นของการศึกษาเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปให้เกิดความมั่นคงด้านพลังงานโดยเร็วที่สุดปัจจุบันเราได้ดำเนินการในมาตรการชั่วคราวไปหลายเรื่องด้วยกันนะครับทุกท่านคงทราบดี ในเรื่องรัฐวิสาหกิจมีรัฐวิสาหกิจหลายแห่งซึ่งยังไม่สามารถจะดูแลตนเองได้ และให้การบริการประชาชนได้อย่างไม่เต็มรูปแบบไม่ทั่วถึงเช่นรถไฟโทรคมนาคมการขนส่งทางบกทางอากาศทางน้ำคราวนี้อยู่ในขั้นการดำเนินการนะครับ ทั้งในเรื่องของการ ศึกษาหาข้อมูลเพื่อจะฟื้นฟูกิจการเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงกับประชาชน เรื่องเศรษฐกิจธุรกิจการนำเข้าส่งออกมีหลายอย่างที่พันธสัญญาหรือข้อตกลงกับต่างประเทศนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปเราเองก็ต้องปรับตัวให้ต่างชาติเกิดความเชื่อมั่นโดยเคารพในกฎกติกาต่างๆเหล่านั้น เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้กับการรวมกลุ่มของประชาคมต่างๆทั้งอาเซียนตะวันตกยุโรปและอื่นๆในปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นเราต้องปรับตัวเราเองให้สอดคล้องกับกฎกติกาต่างๆเหล่านั้นด้วยความรวดเร็ว โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน อย่างจริงจังด้วยการแข่งขันอย่างเสรีเป็นธรรมมีคุณภาพมากกว่าปริมาณ ราคาสินค้าตกต่ำ เราก็จะไม่ได้รับความไว้วางใจจากคู่ค้า เราจะต้องรวมกลุ่มภาคเศรษฐกิจของเราทุกมิติให้เข้มแข็งพร้อมที่จะต่อสู้กับคู่แข่งขันของเราในโลกธุรกิจได้ ในการปฏิรูปของประเทศไทยในขั้นที่สองทั้งสิบเอ็ดเรื่องหรือมากกว่านั้นจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาคการเมืองข้าราชการเอกชนประชาสังคม ประชาชนทุกหมู่เหล่าและทุกสาขาอาชีพตราบใดที่ความเห็นแต่ละฝ่ายยังไม่มีการตกผลึกออกมาในระยะที่สองย่อมจะเป็นการยากที่นำไปสู่การปฏิรูปและนำไปสู่การปฏิบัติในระยะที่สามได้ ขณะนี้คสช.ได้เปิดโอกาสให้ทุกส่วน ได้มาแสดงความคิดเห็นในขั้นต้นในการปรองดองและการปฏิรูปของคสช.เพื่อให้ทราบแนวทางการปฏิบัติในขั้นต่อไป อีกทั้ง สมาชิกปฏิรูปนั้นก็จำเป็นจะต้องสมัครเข้ามานะครับแล้วก็หาข้อยุติให้ได้ในสภาปฏิรูปในระยะที่สอง ใครที่ยังไม่เตรียมการสมัครเข้ามาคงต้องรีบเตรียมการนะครับทั้ง บุคลากรข้อมูลที่จำเป็นไว้เมื่อเปิดการรับสมัครก็กรุณาสมัครเข้ามานะครับดีกว่าออกมาพูดในขณะนี้ อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยมีแต่จะสร้างความแตกแยกให้กับสังคมต่อไป ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่า ท่านไม่ได้มีความต้องการหรือมีความจริงจังที่จะปฏิรูปประเทศ เรื่องของการปฏิรูปการบริหารจัดการน้ำและสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนั้นยังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องทั้งในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอย่างยั่งยืน การจัดสร้างรถไฟทางคู่ รถไฟฟ้าส่วนต่อขยายการจัดหาหัวรถจักรใหม่ รถเมล์ใหม่กำลังอยู่ในขั้นการทบทวนดำเนินการทั้งสิ้น จะเร่งรัดให้ได้ข้อยุติโดยเร็วเพื่อบางอย่างนั้นจะได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และระยะยาวในโอกาสต่อไปนะครับ ในเรื่องของการจัดระเบียบสังคมไทยขณะนี้ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องในทั้งในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดต่างๆ ทั้งด้วยการจัดระเบียบรถจักรยานยนต์รับจ้างรถตู้ การค้าขายชายหาดและอื่นๆโดยจะพยายามให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดกับประชาชนผู้ยากไร้ก็เห็นใจนะครับแต่มันก็มีความจำเป็นต้องมีการจัดระเบียบบ้าง ต้องเคารพกับกฎกติกาของบ้านเมืองที่ถูกปล่อยปละละเลยมาเป็นเวลานาน ทำให้ท่านถูกเรียกรับผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ที่ไม่สุจริตมาโดยตลอด หากท่าน เอ่ออยู่ในระเบียบนะครับใครก็ไม่สามารถจะเรียกร้องอะไรจากท่านได้อันนี้ต้องขอความร่วมมือจากท่านอย่างจริงจัง ในเรื่องการดูแล ประชาชนในรูปแบบของรัฐสวัสดิการเช่นการรักษาพยาบาลสามสิบบาทยังคงดำเนินการอยู่นะครับในแผนงานงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ยังมีอยู่ และเราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นทั้งปริมาณและคุณภาพในการรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่ก็อย่าไปฟังมากนักนะครับมันอาจจะทำให้เกิดความสับสนในเวลานี้เพราะยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องนี้มีความสำคัญเพราะว่า เรามองถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นหลักนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากหากงบประมาณ นำมาถูกใช้ในเรื่องนี้มากเกินไปงบประมาณอื่นๆเช่นการลงทุนของรัฐก็จะเป็นปัญหาเราจะพยายามหาหนทางที่ดีที่สุดในเรื่องของรัฐสวัสดิการต่อไปครับ การใช้จ่ายงบประมาณในเรื่องประชานิยมโดยไม่จำเป็นวันนี้เรามีการทบทวนทั้งหมดนะครับ ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นการเตรียมการการปรับปรุงด้านภาษีซึ่งยังไม่ได้ดำเนินการเป็นรูปธรรม รายได้ของรัฐไม่สามารถเก็บได้ตามที่ประมาณการไว้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน การบริหารราชการส่วนกลางภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นซึ่งปัจจุบันมีการกระจายอำนาจไปอยู่แล้วยังคงมีปัญหาในเรื่องของความเป็นเอกภาพบูรณาการ การบริหารจัดการที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ทำให้ขาดความต่อเนื่องในการพัฒนาและทั่วถึง คงต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะส่วนท้องถิ่นนะครับอบตอบจเทศบาลหรืออื่นๆนั้นให้ช่วยกันปรับตัวเสียสละ พัฒนาตนเองให้เกิดความเชื่อถือยอมรับจากประชาชนทุกพวกทุกฝ่ายในพื้นที่ ให้เกิดความเป็นธรรมมากกว่าเห็นแก่ผู้พ้อง หรือเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เมื่อท่านอาสาเข้ามาดูแลประชาชนท่านต้องทำให้ได้นะครับท่านต้องดูแลเสียงส่วนน้อยของท่านด้วย ด้านสังคมจิตวิทยาจะเห็นว่าปัญหาอาชญากรรมยาเสพติดสุราสังคมเสื่อมโทรมด้วยอบายมุขการพนัน การแตกความสามัคคี เห็นแก่ตัวไม่เสียสละไม่นึกถึงประโยชน์ส่วนรวม และก็การศึกษานะครับยังคงเป็นปัญหาสำคัญสำหรับคนไทย ประเทศไทยนั้นอาจจะเริ่ม ปัญหามาจากสังคมที่ครอบครัวขาดความอบอุ่นนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองต้องทำงานหนักหาเงินมาเลี้ยงดูแลคนในครอบครัวจนไม่มีเวลาที่จะดูแลลูก สื่อสิ่งพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ที่ไม่มีคุณภาพก็ได้เข้ามาสอดแทรกในชีวิตของคนไทยเยาวชนไทยให้ลุ่มหลงมัวเมาในสิ่ง ที่เป็นอบายมุขต่างๆเหล่านั้นจนทำให้เกิดปัญหาในทุกมิติลึกซึ้งและมีผลกระทบในวงกว้าง ต่อสังคมไทยจนไม่มีระเบียบไม่มีวินัยและสร้างปัญหารัฐต้องใช้จ่ายงบประมาณเป็นจำนวนมาก แต่ที่ยังแก้ปัญหากันไม่ได้อย่างยั่งยืนเช่นเด็กแว้นเด็กนักเรียนตีกันก็ต้องขอ เอ่อเตือนบุคคลเหล่านี้ว่า ท่านนั้นก็ยังไม่รู้ว่าตัวท่านเองนั้นได้บ่อนทำลายประเทศชาติอย่างร้ายแรง ซึ่งจะคงจะต้องถูกดำเนินการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัด อย่าให้มีเหตุการณ์แบบเช่นนี้เกิดขึ้นอีกจะต้องถูกดำเนินคดีโดยไม่ละเว้นนะครับ ท่านอยากจะเป็นบุคคลที่ถูกสังคมรังเกียจไปต่อไปอีกหรืออย่างไร ให้รีบปรับปรุงโดยเร็วนะครับไปหางานหาการทำซะประกอบสัมมาอาชีพเหมือนคนอื่นๆเขา